คำเตือน วิดีโอต่อไปนี้อาจมีภาพเสียงเนื้อ
พี่ไม่อยากทำอะไรอยากดูเกมอะไร
แดดร้อนแค่ไหนเราก็ไม่กลัวค่ะ เพราะว่ามีวัสลีน Extra Cooling นะคะ SPF 50 สูตรใหม่กันแดดที่ทาแล้วลืมแดดจริงไปเลยค่ะทุกคน เพราะเย็น 3 เท่า แถมซึมไวสุดๆเลยค่ะ
ไม่กลัวแดด
ชอบกินแม็กกี้กับอะไรครับ ไข่แดงเยิ้ม
ไก่ย่างหอมหอม
ข้าวสวยร้อนๆแม็กกี้กินกับอะไรก็อร่อย
ดือดือดือ คงบ่ฮักอายอย่างจริงจัง สิ่งเว้ากันไว้ถึงบ่มีค่า ทุกอย่างแค่หยอกต้องออกดอกนะ ซึ่งเมื่อเจอหน้า ลับตาก็เหมือนลืมกัน
ก้อนเศษความ
แต่ความหวัง
หวังในความจำ
สอง
โลกใส่ถลำตามคำมัน
สั้นบอกที่ว่าฮักกัน ตัวไปวันวัน หากมันบ่มีแม่นบ่
เจ็บย้อนรอน้องต้องทำใจ จนน้ำตาซึมพอใกล้สิลืม อ้ายกลับหวนมาต่อ
เที่ยวมาเว้า หยอก
คือทอดหัวบ่ ตัวให้คือต่อ จักหน่อยก็ลอย ลาไกล แบบนี้ละเนาะคน บ่จริงจัง ชอบหวานความหวังแล้วว่าง่ายๆ อ้ายจมน้องเจ็บย้อนลืมบ่ได้ ถ้าบ่จริงใจ
700
ตัวให้คิดฮอด
อุ๊ยสวยนะคะ 2455
เจ็บย้อนนออ้ายต้องทำใจ จนน้ำตาซึม พอใกล้สิลืม น้องกลับหวนมาต่อ
สวัสดีนะคะ ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันไว้ได้เลยนะคะ
เที่ยวมาเว้า หยอก คิดฮอดฮู้บ่ ตัวให้คิดต่อ จักหน่อยก็ลอย ลาไกล แบบนี้ละเนาะคน
นี่ละนะคนบ่จริงจัง
บ่จริงใจ ชอบหวานความหวังแล้ว
แล้ว ว่าง่าย
วาง ง่ายๆน้องจบอ้ายเจ็บย้อนลืมบ่ได้ ถ้าบ่จริงใจ ตัวให้คิดฮอดเฮ็ดหยัง
แต่เราทำไม่ได้ Thank you ค่ะเชคี พี่เบียร์เข้ามาแล้วพี่เบียร์ก็ไปเลยเหรอ
ด้วย SPF 50 ตัวจริงกันแดดวิตซีเบาผิวทาแล้วดู bright เพิ่มการปกป้องระหว่างวัน
เข้ามาแล้วไปเลยเหรอ
จะดูจางลงว่า
เพราะอยากมาหา มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็นยังไง
รู้สึกดีไหม
บอกกันบ้างที่เธอ เพราะว่าคิดถึง มาพบมาคุยมายิ้มให้ แล้วจะไป เพื่อวันหลัง จะมาใหม่
เพื่อวันหลังจะมาใหม่
จึงมาตามห่วงอารมณ์
เว้ยไหนเห็นไหมล่ะพี่เบียร์
ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้โมบายด้วยนะคะ บ๊ายบาย